One two three สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราเชล่า
พวกเรา SHAYLA
ระบายค่ะ
ลิสาค่ะ
พวกเรา SHAYLA ศิลปินจาก Monkey Town Studio ค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยที่ได้มาโชว์งานสุขเต็มสิบนะคะ
เต็มสิบ
พวกเราก็ต้องขอขอบคุณ
สมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา
สมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา และ Monkey Town Studio นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาโชว์บนเวทีนี้ค่ะ
และเพลงที่พวกเราเตรียมมาร้องในวันนี้นะคะ ชื่อเพลงรู้ยัง ทุกคนพร้อมไปฟังกันหรือยังคะ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
งั้นถ้าทุกคนพร้อมขนาดนี้ ไปฟังกันเลยค่ะ
Yeah. No, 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 oh, oh. มีคนอยากแชททุกวัน งั้นไปอยู่ใกล้เธอ เธอจะรู้ไหม
มีคนน่ะคิดไปไกล ไกลที่ที่ไร เห็นแล้วหัวใจก็สั่นไหว
รอยยิ้ม เธอทำให้โลกที่น่าเบื่อ กลับสดใสขึ้นอีกครั้ง เพื่อนคนหนึ่งที่แอบรักเธอ และแอบคิดถึงเธอ เธอจะรู้ใจกันบ้างไหม อยากให้คิดนิดหนึ่ง ว่ามีใครที่คอยแอบมีเธอทั้งหัวใจ รู้ยัง
ฉันดูไม่ออกและยังไม่เคยจะเข้าใจ ไม่รู้ว่าใครนั้นแอบมองและไม่รู้ใจนั้นคิดยังไงแค่เพียงได้แอบส่องในตัวฉันได้แค่กดไลค์จริงก็อยากจะมีใจแต่ไม่รู้ใจนั้นคิดยังไงอ่ะ
อัพรูปลงเฟซทีไร เห็นแต่เธอคลิกไลค์แต่เธอ love ไหม
แค่อยากจะรู้หัวใจ เธอ follow ใคร เธอจะปิ๊งใครใช่ฉันไหม
รอยยิ้ม เธอทำให้โลกที่น่าเบื่อ กลับสดใสขึ้นอีกครั้ง
เพื่อนคนหนึ่งที่แอบรักเธอ
รักเธอ
แอบแอบคิดถึงเธอ
ถึงเธอ
เธอจะรู้ใจกันบ้างไหม บอกบอกโทรสักหน่อย ว่ามีใครที่คอยแอบมีเธอทั้งหัวใจ รู้ยัง
ฉันเลยชอบเธออยู่นะเธอรู้ยังรู้ยังและฉันยังเฝ้ารอเธออยากให้รู้จังรู้จัง ฟังแล้วแอบคิดอยู่ทุกคืนทุก วันแล้วก็ไม่กล้าจะเข้าไปบอกเพราะกลัวฝันมันจะพัง ขอแค่เป็นเธอและเป็นเธอที่รู้ใจแล้วก็ไม่สนเลยว่าคนอื่นเขาจะคิดกันว่ายังไง ขอแค่เป็นเธอเหมือนกันก็คงดีสักวันที่เราได้เข้าใจกันมันต้องมี
รอยยิ้ม เธอทำให้โลกที่น่าเบื่อกลับสดใสขึ้นอีกครั้ง
เพื่อนคนหนึ่งที่แอบรักเธอ และแอบคิดถึงเธอ เธอจะรู้ใจกันบ้างไหม อยากให้คิดนิดหนึ่ง ว่ามีใครที่คอยแอบมีเธอทั้งหัวใจ เพื่อนคนหนึ่งที่แอบรักเธอ แอบแอบคิดถึงเธอ ก็ให้รู้ใจกันอยู่นะ บอกกับเธอสักหน่อย ว่ามีใครที่คอยแอบมีเธอทั้งหัวใจ รู้ยัง No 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 oh oh
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะกับเพลงรู้ยัง
รู้ยัง และทุกคนรู้หรือยังคะว่าวงเราชื่ออะไร รู้กันไหมคะ
จำได้ไหมคะ เชล่าพวกเราชื่อวงเชล่านะคะ
แล้วเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรคะ
เพลงต่อไปที่เราจะร้องนะคะ เป็นเพลงของพี่หวายกามิกาเซ่นั่นเองค่ะ
ไหนใครรู้จักกันบ้างคะ
มีรู้จักพี่หวายกันไหมคะ งั้นเราขอมอบเพลงนี้ให้กับคนข้างรัก เพลงตกหลุมรักของพี่หวายค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไง
ว้าวก็เล่นอย่างนี้สิ ให้ได้อย่างนี้สิ ก็ชอบมายุ่งมายุ่งมายุ่ง ตักคนนี้นี่ก็ชมมาเตื้อก็ชมมาให้จ้ะก็ชมมาลิงอะลิงอะลิงแล้วเธอก็ให้น่ะ
ขี้โกงฉันมัดอยากจะเธอก็ยากอยากจะเธออย่างนี้ไม่ดีไม่เอาสิคนมันคิดมาก
อย่างนี้ก็แย่ดิอย่างนี้ก็เงาดิก็ให้มาคิดจะทำไมก็รับผิดชอบหน่อยสิ
ฉันกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจมันคอยแต่จึกจักเธอจะเป็นล้อเล่น
ต่อไปนี้เธออย่ามาคิดมาทำให้คิดคิดคิดถึงเธอ
ฉันกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจมันคอยแต่จึกจักเธอทำเป็นล้อเล่นโกรธแล้วนะเธอโกรธแล้วนะเธอเล่นมองซ้าย ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ใกล้เธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจหล่นหายเก็บไปซะแล้วห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ โอ๊ยจะมาอีกแล้วน่ะอะไรไม่รู้อ่ะแค่กำลังนึกถึงเธอเบาๆทำไมเธอรู้ล่ะไม่ต้องมายิ้มให้ไม่ต้องมามักง่ายมาหยอดให้ฉันนั้นมีอาการเราจะกันเลี้ยงไข่ขี้โกงฉันมัดอยากจะเธอก็ยากอยากจะเธออย่างนี้ไม่ดีไม่เอาสิคนมันคิดมาก
อย่างนี้ก็แย่ดิอย่างนี้ก็เงาดิก็ให้มาคิดถึงเธอทำไมก็รับผิดชอบหน่อยสิ
ฉันกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจมันคอยแต่จึกจักเธอทำเป็นล้อเล่น
ต่อไปนี้เธออย่ามาคิดมาทำให้คิดคิดคิดถึงเธอ
ฉันกลายเป็นอะไรที่ตึกตักใจมันคอยแต่จึกจักเธอทำเป็นล้อเล่นโกรธแล้วนะเธอโกรธแล้วนะเธอเล่นมองซ้าย ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ใกล้เธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจหล่นหายเก็บไปซะแล้วห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ
เจอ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 นะเฮ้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 เดี๋ยวได้หยุดก่อนได้ยินป่ะจะรีบไปไหนอ่ะจะรีบไปไหนอ่ะแม้จะเป็นมาแอบชี้ฉันอยู่นิ่งๆแล้วเธอก็หายหน้า
จะหลบไปไหนครับจะหลบไปไหนครับทำไมแยกเขี้ยวใส่และไอ้ผมไปอยู่ที่ไหนครับนี่ยกมือบอกว่ายอมรับเข้าหัวใจมาวางแล้วเดินเอาแผลมากวนอย่างเงี้ยจะรักกันไหมครับอ่ะตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉันอย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวหรือไงบอกตรงตรงเธอนะเธอเห็นทุกทีแล้วมันกวนใจเกิดอาการหัวใจอ่อนไหวอยู่ใกล้เธอไม่ค่อยปลอดภัยเกิดอาการหัวใจหล่นหายเก็บไปซะแล้วห้ามบอกใครว่าฉันชอบเธอ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงตกหลุมรัก ทุกคนฟังแล้วทุกคนตกหลุมรักพวกเรากันหรือยังคะ ตกหลุมรักแล้วหรือยังคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
เวลาของพวกเรานะคะก็ได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราขอฝากผลงานกันหน่อยนะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Lot Entertainment และ Monkey Town Studio ทุกช่องทางเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี TikTok Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ อย่าลืมไปติดตามพวกเรากันด้วยนะ
และยังและเราก็ยังมี ไอ จี และ TikTok ของวงกันด้วยนะคะ ชื่อ shayla dot lot สะกด S H A Y L A A สามตัวนะคะ dot L O T shayla dot lot ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว
ใช่พวกเราก็อยากจะฝากผลงานของพวกเราในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
งั้นพวกเรา ก็ถ้าทุกคนไม่ติดตามนะคะ ถือว่าพลาด
ใช่พลาดมากๆเลยค่ะ
พลาดมากๆ
เวลาเรา take time มานานแล้ว
ใช่
งั้นเราขอส่งเวทีให้พี่ๆวงถัดไปเลยค่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆหน่อยค่ะ